สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับ รถแทรคเตอร์นะครับอิเซกิ NT 540นะฮะ เครื่องยนต์3สูบนะครับ Direct Injection มีระบบเทอร์โบนะครับ สภาพเดิมๆนะครับคันนี้ สวยๆสภาพเดิมๆ ยางดี4เส้นนะครับลูกค้าเป็นยางไซส์ ด้านหลังเป็น 13.6 24 นะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็น 8-16 นะครับโอตานินะครับทั้ง4เส้นเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากเลยนะฮะคันนี้ ด้านหลังกระทะล้อเป็นรุ่นปรับได้นะครับ ให้ดูสภาพเดิมๆนะครับ สีกระทะล้อก็สีเดิมนะครับอันนี้ไม่ได้เก็บสีนะฮะ สีคำไม่มีด้านล่างนะครับ นี่สีฝากระโปรง เราไปดูด้านท้ายกันนะครับ มีด้านท้ายนะครับ มีการ ลงนาบ้างนะครับมีรอยสนิมนะครับดูสังเกตดูได้นะครับแต่น้อยนะฮะ คันนี้นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดเดินดินหน้าคันล่างนะครับด้านหลังเป็น ผานพวนนะครับ ด้านหลังเป็นผานพวนเนาะ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทนะครับ 379,000 กับอิเซกิ NT 540นะครับ40แรงม้านะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็แวะมาทดลองขับนะครับมีให้ชมหลายคันนะครับสำหรับอิเซกินะครับ40แรงนะครับมี อิเซกิ40แรงมีอิเซกิ54แรงนะครับ สวยๆสภาพเดิมๆนะครับมีหลายคันนะฮะ ราคาทุกคันต่อรองได้นะครับส่งฟรี300กิโลเมตรนะครับ379,000นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0875223883 นะครับ หรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ